โอมนะโมนะโมมาสวดนะโมไล่โควิดร้ายออมมาลายมาลายจึงหยุดกระจายแพร่เชื้อประดังพระตาอาสมังวิสตุนะจังงังมาสวดจังโควิด
ครับผมเย้ มา ถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องประกาศผลกันนะครับก่อนอื่นพูดเลยว่างวดนี้เดือนนี้นะเจมเหนื่อยมากๆนะครับเจอทั้งสถานการณ์โควิดทั้งสถานการณ์การเลื่อนออกของหวยไทยหวยลาวแบบโอ้โหผัดกันอลหม่านมากๆซึ่งทำให้เรายุ่งมากๆนะครับนอกจากยุ่งกับการเคลียร์เรื่องเบอร์ยังจะเรื่องคลิปเราก็แทบจะไม่ได้ลงเลยใน Channel AjFrog TV นะครับเพราะเครียดหลายเรื่องมากๆนะครับแต่ทำไงได้เราสัญญาแล้วว่าจะแจกเราคงเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราไม่สามารถเอาความหวังของทุกคนมาล้อเล่นได้นะครับดังนั้นวันนี้มาประกาศผลกันนะครับผู้ที่ร่วมเล่นเกมกับน้าเจมส์นะครับแจกรอกฟรีเพียงแค่ถล่มแชร์นะครับ นะครับตัวนี้นั่นเองนะครับก็ขอบคุณแชร์ขอบคุณสำหรับผู้ที่ร่วมเล่นเกมนะครับไปถึง 24,000 กว่าแชร์เลยนะน้าเจมส์ดูล่าสุดนะครับซึ่งวันนี้ จริงๆแล้วเวลาที่ผมอัดคลิปตอนนี้คือเที่ยงคืน2นาทีนะครับผมวันที่2เมษายนก็เดี๋ยวผมจะกว่าจะตัดคลิปเสร็จนั้นน่าจะประมาณช่วง 2-3 ทุ่มนะครับก็หลังจากเราไลฟ์สดขูดบัตรเติมเงินประกาศลุ้นล็อกเทพนั่นเองนะครับโอเค ว่าแล้วก็มา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาเล่นด้วยกันนะครับ 24,000 แชร์สนุกมากนะครับเดี๋ยวเราก็มาสุ่มกันว่า ใครจะได้อะไรยังไงอ่ะมาดูเลยวันนี้ใช้กล้องมือถือถ่ายนะอาจจะดูแปลกๆนิดนึงกล้องใหญ่ยังค้างกับงานใหญ่อยู่ยังไม่อยากถอดออกมาเนาะเดี๋ยวกดเข้าแชร์เลยไป นะครับเราก็มาอยู่หน้าโปรแกรมนับแชร์นะครับจะสังเกตดู คนที่แชร์ซ้ำก็จะขึ้นมาหลายอันนะครับ อย่างที่ผมบอกแชร์เยอะก็มีฉลากเยอะนะครับแต่เราก็ เนี่ยนะครับลองเช็คกันดูนะครับเสี่ยก๊อฟนะธนนนท์อะไรอย่างนี้นะครับโหแชร์กันเยอะมากตูนพารมีนะครับอ่ะเอาย่อๆเนาะตอนนี้เที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวเราจะตัดคลิปกันไม่ทันนะครับเดี๋ยวสุ่มเลยนะครับทั้งหมด 24,000 แชร์เยอะมากมายนะครับถ้ากดโหลดทั้งคืนก็คงจะไม่หมดนะครับมีใครบ้างก็ อีกเยอะแต่ผมโหลดไม่หมดหรอกนะวันนี้คือผมโหลดรายชื่อลงไปไม่หมดเพราะว่ามันเที่ยงคืนผมกลัวตัดคลิปไม่ทันตามที่นัดนะครับดังนั้นนะกดสุ่มรายชื่อกันเลยนะครับครั้งเดียวเท่านั้นเราจะรู้ผู้โชคดีเลยนะครับว่าใครเนี่ยจะได้รอกไปฟรีๆส่งฟรีกันเลยพร้อมแล้วไป ลุ้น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  ผู้โชคดีได้แก่ คุณไฟคลัสนะครับโอ้โหเดี๋ยวดูโพสต์เขาหน่อยว่าเขาทำตามกติกาครบหรือเปล่า ทำไม่ครบแจกงวดหน้านะเว้ย นี่นะครับ ก็แชร์โอ้แชร์เข้ากลุ่มด้วยเหรอเนี่ยกลุ่มอะไรครับนี่ เยอะมากนะครับ โอ้ค้างเลยเครื่องผม คอมค้างอะครับโอ้แชร์เข้ากลุ่มปืนบ้าบอใช่ไหมเนี่ย เอาคอมผมค้างครับท่านผู้ชม แสดงว่าแชร์เยอะมากครับเนี่ยคอมค้างไปเลยอ่ะ อันนี้มาละ ขอดูหน้าเฟซหน่อยสิ เดี๋ยว สรุปคนไหนเป็นคนแชร์อ่ะ เดี๋ยวนะ เขาชื่อไฟคัทนะครับ ไฟคัท ขออภัยคอมนะเจมช้านิดนึงนะครับ จะหลับแล้วลูกพี่เอ้ย อ๋อ ไฟคัทเฟสนี้นะครับ แล้วคือยังไงอ่ะ ผมงง ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย หรือไง ผมกดไอ้คำว่าดูแชร์ คนที่แชร์ไม่ใช่เฟซนี้อ่ะครับ เป็นอีกเฟซหนึ่ง คืออะไรไม่เข้าใจครับ ดังนั้นผมขอยึดตามอันนี้นะ เนื่องจากอันนี้เปิดเข้าไปแล้วเฟซไฟคัทเนี่ยเราไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เพราะว่าผมไม่แชร์เป็นสาธารณะถูกไหมแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ อ้าวปกติจะสุ่มอีกทีงวดหน้าเลยผมขอสุ่มใหม่เลยแล้วกันเพราะว่าเราแชร์กันตั้ง 24,000 แชร์อ่ะมันต้องเจอผู้โชคดีเหรอวะไป นะครับ ผู้โชคดีรอบที่สองได้แก่ คุณยังจำทุกสิ่งที่ลืมนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูหน้าเฟซกันก่อนนะครับว่า ทำตามกติกาถูกต้องไหมนะครับโอ้โหน่าเสียดายท่านแรกไม่น่าเลยแชร์ได้ สุ่มได้แล้วแท้ๆก็ดันไปนี่เนาะ คอมนะเจมช้าเนาะ คงต้องได้เวลาอัปเกรดแล้วแหละ นี่นะครับหน้าเฟซเป็นแบบนี้ดูซิมีแชร์นะครับโอ้เยอะมากมาย โอเคนะครับก็ยินดีกับนะยังจำทุกสิ่งที่เธอลืมด้วยนะครับเดี๋ยวก็รายงานตัวที่ Facebook นะเจมได้เลยนะครับเฟซจิรยุทธ์บนหนวดนะครับโอเคก็เจอผู้โชคดีกันแล้วนะครับโอ้เสียใจกับท่านแรกนะครับทำตามกติกาไม่ครบนะครับผมบอกแล้วอย่าพลาดกับอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆสุ่มได้แล้วแท้ๆนะครับแต่เปิดหน้าเฟซแล้วไม่เห็นการแชร์นะครับผมบอกให้แชร์เป็นสาธารณะนั่นเองนะครับรับไปเลยสำหรับผู้โชคดีนะครับชื่อเฟซว่ายังจำทุกสิ่งที่เธอลืมนะครับก็รายงานตัวมาที่เฟซนะเจมเลยนะเจมไม่ตามนะครับสำหรับใครที่อยากให้แจกแบบนี้โอ้โห พูดเลยนะเศรษฐกิจเดือนหน้าต่อจากนี้เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆนะเจมจะเดินยังไงยังไม่รู้เลยเป็นอะไรที่มืดมิดมากถ้าใครอยากให้แจกผมขอหนักๆเลย อันนี้คลิปนี้จะลงใน YouTube ด้วยนะ ถ้าคลิปนี้ถึง 2,000 วิว เราจะมีเกมแจก ภายในสิ้นเดือนเมษายนนะ จะมีเกมแจกรอกอีก แต่ถ้าเกินสิ้นเดือนเมษาแล้วไม่ถึง 2,000 วิว เราไม่แจก ดังนั้นช่วยกันแชร์เฉยๆนะช่วยกันแชร์ผมอยากให้หลายคนรู้ว่าเฮ้ยเจมันชอบแจกเว้ย แต่ถ้าไม่ถึงแค่2,000 วิวอะให้กันไม่ได้ก็ไม่แจกแค่นั้นเอง โอเค วันนี้ยินดีกับผู้โชคดีและเสียใจกับผู้ที่พลาดไป ไม่น่าพลาดผมยังเจ็บใจแทนเลย วันนี้ไปแล้วอย่าลืมนะ 2,000 วิวเท่านั้นสวัสดีครับ
Set up whip, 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 whip. Leg up, hit, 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 come back, fucking live. Metal up, my grip, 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 grip. Get on God, whip, wop, whip, wop, oh yeah, yeah, yeah.